ดี๋ยวผมต้องหลบให้เขาไหว้ก่อนนะครับ
น้องมาจากสายมาจากสายสุดด้วยค่ะ อันอันนี้คุณเอก
ยิ้มรับโชคดีใจครับอิจฉาอิจฉา อิจฉาแล้วก็ดีใจทุกคนแทนทุกคนนะครับ นี่ครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ
บอลเจ้าของร้าน ขายลูกชิ้น
บอกว่าซื้อทะเบียนรถพี่เอก <laughs> มะปรางแซวบอกว่าบอกให้เธอซื้อทะเบียนรถพี่เอกเธอก็ไม่ซื้อแล้วป้าปรางบอก สวัสดีครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ นั่นไงยิ้มมาแบบนี้ผมว่าได้หวยแน่ๆเลย
ได้ทั้งล่างทั้งบนสามตัวตรงเลยค่ะ
อันนี้คือแบบ ยิ้มมาแต่ไกลเลยนะเห็นตั้งแต่นู่นน่ะหน้าปากซอยอ่ะคนนี้แหละครับ
ค่ะ มาจากหนองจอกค่ะ
ได้หวยแล้วครับ
อ๋อเปล่าค่ะ ขอยอดพี่สาวไว้เดือนที่แล้ว
อ๋อขอยอดขอยอดค้าขายอันนี้ขอยอดค้าขาย สวัสดีครับอันนี้มาแก้บน
มาแล้วมาแล้ว
ได้หวยแล้วครับ
นิดหน่อย
ได้หวยมีแต่คนได้หวย มาแล้วสองแถวได้นะครับนั่งสองสองแถวได้ ส่วนมากที่มาสวัสดีครับคุณแม่ ส่วนมากที่มาวันนี้ก็ จะได้หวยนะครับมากับฝนนะครับ
มากับมากับ
ไหว้ไหว้ไหว้ได้สองแถวได้เลยนะครับ
พี่เอก หนูจะบอกพี่เอกขอขออนุญาตพี่เอก หนูบอกหนูขายของอยู่หนูบอกพี่สาวว่า พี่สาวถ้าหนูถูก สามตัวตรงหนูจะมายืนเต้นให้พี่สาวดู
เต้นแบบไหน <laughs> จะเต้นแบบไหนนี่จะรอดู
หนูถูกจริงๆด้วย นี่หนูจะเต้นแบบ
เต้นเต้นแบบไหนเต้น
ขอเปิดเพลงใช่ขอเปิดเพลงนิดนึง
เอาเต้นข้างๆเต้นข้างๆดีกว่าเปิดเพลงเลยมาผมจะรอดู จะให้ทุกคนในไลฟ์ดูด้วยดูอันนี้คือแบบพี่เขาเป็นแม่ค้าขายดอกไม้ทั้งหน้าร้านนะครับ พี่แกบอกว่า แกจะเต้นโชว์นะนี่แกจะเต้นโชว์แล้วทุกคนทุกคนรอดูนะ เราจะรอดูคนเต้นโชว์นะครับ
ขนลุกเลย เขาถูกเยอะ
ถูกเยอะด้วย
คุณน่าเกลียด
แล้วทีนี้มามายืนตบมือหน่อยเร็ว มายืนตบมือเร็ว พี่เขาจะเต้นโชว์
ใครอ่ะ
นี่นี่พี่ขายดอกไม้หน้าบ้านเราอะถูกหวยสามตัว เต้นโชว์ เอาเธอไม่เอาเอาไม่เอาร่มมากางตรงนี้เหรอ
กะ
เอาไปทำไมข้างหลังอะขาวๆนู่นนะ
ไหน
นู่นนะ
ไหนพนักงานนั่งกินข้าว
โอ้โห
อันนั้นมันอันนั้นมันพังแล้วอันนั้นมันหัก
เขาลากมานี่แล้ว เราทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับทุกคนขอหัวใจให้รัวๆให้ให้พี่หน่อย พี่จะเต้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะเต้นท่าไหนด้วยนะ
ค่าค่าอะไรนะ
คอคอมันแห้ง
ขอบคุณคอมเมนต์ที่ทำให้เราถูกหวยนิดหน่อยส่วนตัวมองไม่ออกค่ะอ่านเมนเอาใช่อันนี้ก็คืออาศัยดวงแบบดวงดวงผูกกับคนอื่นเนาะ อายุน้องเอกค่ะ ปิดรับเสียดายแต่ตัวสามร้อยปังมากครับ ถูกขาดเสื้อเยอะพี่เอกนั่นไง ใครถูกเยอะเลี้ยงขนมด้วยนะครับ สงสารผมเหอะผมไม่ถูกหวยเลย คุณเอกปังมาก ดีใจกับทุกคนด้วยนะครับ ผมยังไม่ถูกเลย ผมบอกแล้วผมไม่ได้ไม่มีโชคด้านหวย ได้สองพันสองพันก็กรุบกริบกรุบกริบครับผม ถูกไปสามห้าสิบบาท ไม่ได้ตัดตัวเลขใช่ไหม <laughs> นุ่นเอกไม่ได้แทงเหรอไม่ได้แทงเลยผมไม่เล่นหวยเลยครับ มีคนได้ห้าหมื่นก็มีนะ ได้จับเงินแสนเลยค่ะงวดนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับผมดีใจด้วยนะครับ ขอบคุณพี่สาวนี้มีคนถูกกับพี่สาวเยอะนะจะบอกให้งวดเนี้ยงวดนี้คือปังปังกว่างวดที่แล้วครับงวดที่แล้วหนึ่งสี่อะไรเงี้ยคนก็ยิ่งถูกเยอะนะ แต่พอมางวดเนี้ยถูกเยอะกว่าเดิมมากแล้วก็ถูกสามตัวตรงด้วย มะปรางเธอตื่นแล้วเหรอมะปราง ขอบคุณนะครับพี่สาวได้ได้จ่ายค่าห้องแล้ว ได้สามพันเก้า ถ้าไม่โดนหักครึ่งนึงจะได้หมื่นกว่าใช่ไหม ปิดรับเสียดาย ได้ตัวสามร้อยปังมากครับ ครับได้สามแสนค่ะโอ้ยทำไมทุกคนปังมากครับงวดนี้ ทุกคนได้จับเงินแสนทั้งนั้นเลยครับ ส่งข้าวสารไปนะครับตามที่อยู่ ส่งข้าวสารมาก็ได้ครับส่งข้าวสารมาก็ได้นะครับ สำหรับใครที่จะซื้อข้าวสารมาไหว้พี่สาวก็ตอนนี้ที่ละตอนที่ข้างร้านข้างร้านผมมีคนมาขายข้าวสารแล้วนะครับทุกคน กระสอบหนึ่งสิบกิโลมั้ง ขายร้อยเก้าสิบบาทครับจะได้ไม่ต้องแบกมานะครับมีมีข้างร้านขายข้าวสารนะครับ สำหรับใครที่อยากถวายข้าวสารพี่สาวนะครับ งวดหน้าต้องได้เอาใหม่ครับเราสู้เราเป็นเลือดนักสู้ครับ เสียดายไม่มีตังค์ซื้อ ถูกด้วยค่ะพี่สาวมีคนถูกเยอะมากเลยนะครับดีใจด้วยนะครับ